<laughs> เป็นตาเผ็ดบ่แม่นเป็นตากินได้บ่ อู้ เมนูอีสานบ้านเฮาสุดยอดแล้วพี่น้อง หมกปลาซิวพี่
โอ้ย มันเป็นตาแซ่บจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มากับยายหลานคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เดินทางมาจากขอนแก่นมาฮอดอุบล เฮาก็มาฮอดพี่น้อง เขมราฐนะครับ นี่ แนวแซ่บพี่น้อง ส้มตำอย่างนี้
ยายเพิง
แน่ แวะอำนาจเจริญพี่น้อง แวะซื้อส้มตำร้านยายเพิง แต่ว่าไปบ่เห็นลาวซ้ำเนาะ
เออ บ่เห็นลาวซ้ำ
บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ถุงละ 50 บาท อันนี้ซื้อกับหม่องเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้สั่งมาจากไสเด้ ซื้อจากบ้านเพิ่นเลย แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปทำบุญ เพิ่นว่า เพิ่นบ่อยู่นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง ส้มตำยายเพิง เป็นตาเผ็ดบ่แม่นเป็นตากินได้บ่
โอ้ มาเป็นตาเผ็ดแท้เนาะ
นี่พี่น้องเอ้ย กับหมกปลาซิวเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งก่อน แกะให้เบิ่งก่อน แต่ว่าแกะไปแล้วสองหมก
โอ้
หมกปลาซิว
คืองามแต่หมกปลาซิว
ฮ้อนๆ เลยเด้อพี่น้อง เพิ่งหมกเขาก็เลี้ยว เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
ใหม่ๆ เลยพี่น้อง เป็นได้
เบิ่งพุ้นน่ะ
ทวนๆ อยู่
อู้ เมนูอีสานบ้านเฮาสุดยอดแล้วพี่น้อง หมกปลาซิวพี่ กินเลย
ว้าย โอ้ หมกปลาซิวบ้านเฮา
หมกปลาซิวเพิ่นว่าพี่น้อง
บ่ได้กินโดนแล้วได้กับตำบักหุ่ง มา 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 ลองจิ้มเบิ่งนี่ซะก่อน
<laughs> มันสิรู้รสชาติบ่ล่ะ
ย่านเผ็ด
ส้มตำยายเพิงพี่น้อง สูตรมีสูตรเดียวในประเทศไทยแหละพี่น้องเด้อ ตอนบักหุ่งเล่า กรอบแฮง แต่ว่าเผ็ดแฮง เผ็ดขนาดพี่น้อง
ก็หัวซาซะ
หมกปลาซิว แซ่บขนาดหมกปลาซิว
โอ้ย จาดเป็นจาดเลย
เอานี่มา แคบหมู แค่เผ็ด ก็จะว่าเผ็ดแห้งๆ พี่น้อง
หมูก็ได้
เบิ่งสูตรลาวพี่น้อง ตำบักหุ่งบ่ได้ใส่บักเขือ บักเขือบักนั่นถั่วยังบ่ได้ใส่เลยพี่น้อง
เขาเจ้าตำอย่างเดียวเนาะ
สูตรต้นตำรับ เห็นเขาเจ้าสั่งซื้ออยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้สั่งซื้อ เพิ่น เฮาไปเอาอยู่บ้านมาเลย ไปซื้ออยู่บ้านมาเลย
ออกจากมือสดๆ เลย
ที่ใดมันบ่อยู่
มันจวดจาดโพดเว้ย กินเผ็ด เผ็ดบ่ได้ บ่ยอมแล้ว
กินหมกปลาซิวยาย เผ็ดแฮง
เอาหมกปลาซิวดีกว่า มันจะบ่เผ็ด
ถุงนี้น้อยซ้ำเนี่ยพี่น้อง 50 บาท อันนี้บ่ได้สั่งซื้อหม่องมันโลด บ่เผ็ดขนาด ขนมจีนเอามาจากลาวเนี่ย ต้องมาแล้วพอดี นึกบ่ได้ มีซดกับจ้ำนั่นล่ะ
นั่น บ่เอาดอกตอนมัน
เผ็ดเด้ <laughs> เผ็ดพี่น้อง เอ้า กินได้สองสามคำเลย เป็นจั่งใดรสชาติ
แซ่บอยู่
เอาตรงๆ เอาตรงๆ เอาแบบนี้เนี่ย
มันมีรสชาติเผ็ดหลาย แล้วก็หวานเปรี้ยว
อ๋อ
แซ่บ
<laughs> รสชาติผม นัว ไอ้ผมว่าก็คือ หวาน เผ็ดหวานพี่น้อง รสชาติลาว
เออ นัว
เผ็ดหวาน จะบางคนมันบอก ย่ำดอกเนี่ยมันบอก <laughs> สูตรลาวพี่น้อง สูตรต้นตำรับลาว
ตาคู่ไผตาคู่มันเนาะ ตาคู่ลาวแนวนี้เหรอ
อืม
จูบ่ไหวให้เผ็ด น้อยๆ
แค่นี้ยังไม่หมกปลาซิว ปลาซิวบ้านเฮา รสชาติสุดยอด อันนี้ก็จะว่า แล้วแต่คนมัก
ผู้มักเผ็ดใช่อยู่
ผู้มักเผ็ดมักกรอบๆ กับหม่องร้านเลยพี่น้อง ส้มตำร้านยายเพิง เห็นหลายคนกิน พอดีมื้อนี้ผ่านไปพอดีว่าจะแวะไปเล่นลาวพี่น้อง ก็เลยซื้อเอา แต่ว่าบ่เห็นลาวซ้ำ ก็ไปทำบุญ บ่อยู่ แล้วรอบหน้ากัน โอ้ หมกปลาซิวมันต้องตำบักถั่วเนาะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บคือกัน
ว่าเผ็ดแห้ง ตาส่วงเลยล่ะ เผ็ดพี่น้อง
บ่เผ็ดพอดีครับ บ่มีรสจัด
มันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเด้ แต่ว่าตัวนี้เผ็ดแฮง
เผ็ดแฮง
ถูกแล้ว 50 บาทก็ดี ถุงบ่ใหญ่ มันเผ็ดเด้ น้ำยำเราแน่นอนขนาด <laughs> น้ำยำมันว่า น้ำส้มตำ
<laughs> กินหลายบ่ได้แล้วนี่เนาะ มันเผ็ด นี่ ต้องจ้ำจักหน่อย
ส่วงเลยพี่น้อง เผ็ด
ตาตีไปเลยเนาะ
พอดีเดินทางมาแถวขอนแก่นพี่น้อง มาอุบล มาเขมราฐ เพื่อพายายมาออกพรรษา มางานออกพรรษา ก็เล่นบ้านพี่น้อง เผ็ดในใจกันนะ แต่ว่าส้มตำแล้วเนี่ย เราบอกว่าอยู่ได้เป็นอาทิตย์พี่น้อง เอาไปแช่ตู้เย็นกินได้ตลอด
ได้มา
ตอนมันใหญ่ดิเนาะ ยังกรอบคือเก่าอยู่
มันบ่หอยเนาะ
แต่ว่าบอกว่าเผ็ดอีหลี เผ็ดอีหลี
ของแท้ติ
ของแท้
ของแท้
เจ้าตำนี่ สวดครก
โอ้ ตาตีเลย
ออกหูเลย
ตาตีเลย จ้ำหน่อยๆ ยังก็ได้
เผ็ดอีหลีว่ะ หมกปลาซิว เผ็ดหลาย
อิ่ม
รสชาติปลาซิวก็บ่เมื่อเลย อิ่มแล้วพี่น้อง เผ็ดแฮง
เข้าใจ เข้าใจ
มันว่าได้เผ็ดอีหลี ตอนนี้
โอ้ แซ่บ เผ็ด
แซ่บเผ็ด
บ่ ยำบ่ได้ แข็ง เจ็บแข้ว ยำปั้นข้าวจี่เจ็บแข้ว
เผ็ดอยู่ดีบ่
แตงแตง แซ่บขนาดพี่น้อง ตาตีขึ้นเลย
ส่วงเลย
ใส่หมกปลาซิวสร้างย่างเลย
เอา ส้มตำยายเพิ่งกับหมกปลาซิว หอมๆ พี่น้องนะครับ แซ่บของแท้เลย แต่ว่าเผ็ดนิดหนึ่ง รสชาติออกเป็นเผ็ดๆ หวานๆ เนาะ นัวๆ พี่น้อง
เปรี้ยว เออ
นัว รอบนี้พี่น้องเด้อ บางคนก็ว่ายำ กะ นี่คือต้นตำรับเพิ่นเอง ซื้อมาจากร้านเพิ่นเลย โดยตรงเลย ไปซื้อเบิ่ง แวะเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่วงนี้ ตอนนี้เผ็ดแฮง เดี๋ยวไปหากินน้ำพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ